สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะโมจะมากินมาม่า แต่นะโมมีสูตรลับก็คือนี่เลยครับ นี่ครับ หมูเส้น นะโมชอบกินมากเลยนะครับทุกคน วันนี้นะโมไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้เลยนะโมได้มีโอกาสมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนแบบนี้ แล้วเราก็กินเลยนะคะทุกคน นี่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่เลยครับหมูเส้น รสชาติของเขานะครับ มันรู้สึกแบบอร่อยมากเลยนะครับ แล้วคือถ้าหมูเส้นไปโดนกับน้ำซุปเขาอ่ะ มันรู้สึกแบบนุ่มอร่อยมากเลยครับ ทุกคนลองไปทำทานดูนะครับ นะโมการันตีความอร่อยครับ